มา ตอนนี้ไอ้ free item มาอีกแล้ว มายันไวเป็นแฟตเลยนะครับนี่ ซาราซันอีเวนซาราซัน ว้าวซาราซันมาไวจัด
เอาเหรอ นี่ไงล่ะ
ปลาตัวนี้เป็นฟรีนะครับ
นี้แหละ ก็เลยเชื่อ
แล้วก็เป็นรีคิวอัปเดตนะครับ
มีวิญญาณติดมาด้วย หมอปลาบอก
วันนี้มาเร็วเก็บเลยครับ เก็บเลยไม่ต้องรอให้เสียเวลา
กะลีอุ้ยงงจังเลย เป็นยังไงล่ะ คือเขาบอกว่าเป็นเจ้าของป่าช้าไง โอ้โห คือมาพร้อมกับดินที่เอามาถมอะครับ คุณสุภัสราครับ
เนี่ยอันนี้คือของขายเขานะครับ ไม่ใช่ดิ อันนี้ โอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบ ใครจะไปซื้อไหว ใครจะไปไหววะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ไหวไหมเนี่ยว่ากูโดนตู ไม่น่าซื้อไหว เพราะเดี๋ยวนี้ว่ามันแทนหนึ่งร้อยห้าสิบตอนจะดีซูโรบัก อ่า แต่มันเป็นหน้าผู้หญิงซะด้วยครับ งบไม่ไหว
โอ้เหรอ เอาเอางี้ ไปถามพระในวัดท่านก็ให้ข้อมูลด้วยนะว่า วัดแห่งเนี้ยสร้างขึ้น
ดูงบตูด้วย
รัชกาลที่ห้าหรือเมื่อ ร้อยห้าสิบ
ดูงบผมด้วยนะครับ
หมอปลาครับก็เลยนำรูปบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ในยุคนั้นให้น้องเพลงนะดู น้องเพลง
นี่คือของใน เอ็ม วี นะครับ
เป็นหญิงสาว
นี่คือของใน เอ็ม วี นะ
คนที่นั่งร้อง
น่าจะเป็นของเพลงใหม่แหละ ผมว่า เพลงใหม่แหละนะครับ เฮ้ยปีกโคตรเท่แต่ราคา โอ้โหหนึ่งร้อยสิบห้า Robux
นี่มันเหมือนกัน
ใครจะไปซื้อไหววะเนี่ย นี่ปีกโคตรเท่ แบบเข้ากับไฟที่ผมใส่อยู่เลยนะครับ อือหือโคตรเท่ โคตรเท่เลยนะเนี่ยครับ หมวก เออ ฟรีดีครับ อือหือถ้าคุณนี่โคตรสุดยอดสุดยอด นั่นคืออะไรน่าจะเป็นหอแหละ อันนี้คืออะไร ส่วน bag accessory น่าจะเป็น พัด อือหือใบไม้น่ากิน ถ้าในหมดหิวได้ใช้ได้แล้วเนี่ย เสื้อบีขายไหม ปรับไปฟรีดูดิ ไม่มีเจ๊ไม่มีเอาครับ ไม่สามารถเก็บได้ตอนนี้ ผมว่าเร็ว ขอจบคลิปนี้ก่อนนี้นะครับ บ๊ายบาย